สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะพบกับช่องจอนนี่ลำเพลินofficial ค่ะ ตื่นแล้วอะไรกำลังจะย่างไปปลูกเห็นพอดี
ตอนแรกนอนละดี
<laughs> อีหนึ่งอีหนึ่งนอนมาขั้นตื่นไปปลูกแล้วมาหันนอนจะข้าวก่อนเดี๋ยวมาปลูกแล้วบัสัน
มาน่ะ
เออ ลูกสาวฉันเด หลับบ่
ซาลา
อ๋อสาลาอยู่ยอง
ก่อนที่เขาสู่ช่วง
ปาดอันนี้คือมาลัยสมศรีทั้งนั้นนะคะ <laughs> อันนี้คือมาลัยสมศรีทั้งนั้น ได้ได้ได้ปาด
ทุกๆสถานที่
สวยค่ะ
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับค่ำคืนนี้เอาช่วงเวลาต่อจากนี้คัดสรรให้
น่ะ
ไม่ได้พูดหมานแท้ <laughs> ไม่ได้พูดหอบใต้หอบขวามาแท้มือนี่ ของคนปีใหม่
โอ้ยแต่จะควักกระหอบมันเบิดเปลี่ยน
สะอ่อนเนาะ แต่ผู้หอบ
มันหมานทุกคนตามกันไป
ไม่ได้ผู้หอบผู้หยังแท้ปีใหม่นะ
พรุ่งนี้เป็นปีใหม่อีกได้ไหม
<laughs> มีปีใหม่อีกได้ไหมวะเจ๊หมานพี่น้อง มีแต่ผู้หอบหอบแม่แม่ปีใหม่แหม่
บ่
แมน
ปาดปาด
จังวันพรุ่งนี้มีปีใหม่อีกได้ไหมหลันวะ
ปีใหม่อีกได้อยู่บ่
<laughs>
พรุ่งนี้มีปีใหม่อีกได้อยู่บ่พ่อน่ะ ซอดซอด
โอ้ยหมานแท้
เออพกหมานพระเอกฮอตดี
พระเอกฮอตดี คือโพดคือโพดแท้
ไทยคู่กันนะจ้า เออ โอ้แต่มันก็เป็นภาพ มันเป็นโอ้มันมืดอยู่ดอก
ปิดวงนี่นี่
มุมไหนมันมืดพุ่นวะพุ่น
อุ้ยอันสั้นมาไล่ลูกเต่าพี่น้อง
แล้วก็ยังเออก็ยังแกล้งกว่าเดิมอยู่นะ พี่น้อง
งานก่อนรับกีอาทิตย์ศรีอุทัย ฝากพี่ตอนน้องทั้งด้านความมวลความสื่อความสนุกสนานครับผมขอบคุณทุกกำลังใจด้วยขอพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจแรงใจ
ผู้ใดใหญ่ๆเนี่ย
ครับเอาอันที่นี่อาจารย์นักดนตรีครับผมเข้าสู่บรรยากาศงานก่อนรับต่อเลยนะครับผม
อันนั้นนางเอกปอมแปมหรือเปล่า
เย้
เข้าใจหลังเข้าคาง
ฝากใจกระซิบหัวใจเบาๆเมื่อยามสัมผัส ขอเสียงคนโสดในปีใหม่นะครับ ในวันที่สิบสี่ก็มากับกับมือได้เมื่อนี้ดอกไม้มาไม่เจอยังคิดว่าคำเขานั่งคุยกันได้หัวตกตามคำที่อีกเรานั่งจากได้เด้อมาเริ่มละอ่อนมาที่นึกที่พ่อมันนั่น หัวใจที่บอกไม่ได้กุหลาบสีแดงของความ จิตของพี่สบายจิตของพี่สบายมันเป็นกระต่ายไหมท่านก็ สองเอา มาได้ กระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนกระต่ายจะหล่นลง ที่ขอขออย่าต่อไปแม้มันจะไม่ กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนก็ช่างเจ้าจงคืนมา คืนมาบาดเอาเงินสักพันเก่าคืนมาบาดเอาเงินสักพันเก่าก็เป็นอาเจ้าเงินเจ้ารอให้ขึ้นพ่อคนส่งแน่นะให้ขึ้นพ่อคนส่งแน่นะกับเจ้าเงินให้ส่งคืนเดินออก ให้ส่งคืนเดิน
ขอบคุณความหักความแพงพี่น้องชาวชัยภูมิ ได้เวลาสมมากภาคควร วันนี้ทีมงานเดินทางต่อทำการแสดงต่อที่จังหวัดศรีสะเกษ ขอบคุณคณะกรรมการผู้มีเกียรติทุกท่าน ครับผมขอบคุณพี่น้อง ปีใหม่แล้ว พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเด้อ
สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปค่ะเศร้าละพี่น้อง พาพี่น้องไปส่งสมศรีบนรถกันค่ะ สมศรี
อย่าปาก
อันนี้
ถ้าทุกสามร้อยนะไว้อย่างลาง
<laughs>
แต่หมื่นสามไม่ให้นะ
ไม่ไหวเถอะ
กับค่าถูกต้อง
เอามานี่ก่อนค่าก่อนเราจะมาจ่ายอยู่
ไปแม่ไปแล้วลูกไปแล้วลูกสวัสดีค่ะ
ครับเดินปลอดภัยนะครับ
ครับผมครับผมไว้เจอกัน
เอามาไล่เมื่อกี้เนี่ยไปยังมาพี่
<laughs>
มาไล่เนี่ย
โอ้ยเป็นไหนมาไล่หลายก่อนได้มาไล่หลายก็มาหน้าอีกเนาะไปพี่น้อง เราไปส่งสมศรีขึ้นรถกันค่ะไม่ได้ไปส่งต้นน้ำได้ไปส่งสมศรีด้วยนี่ <laughs> มีลิขสิทธิ์บ่เนาะเพลงนี้เนาะ
ว่ามันเป็นพื้นที่ของวัด
ไปพี่น้องพาพี่น้องไปส่งสมศรีกันค่ะไอ้ <laughs> ไอ้สมศรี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 ไปไปนี่เห็นไหมเนี่ยเขาเขาก็ถือไปอยู่นะของหนูนะวันนี้สุรินทร์ไกลไหมต้นน้ำสองร้อยหรือสามร้อยวันนี้น่ะ
สองร้อยกว่า
ก็ไม่ไกลเท่าเมื่อวานนะน่าจะประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็น่าจะถึง
ก็ขับรถประมาณสี่สองสาม
สองหรือสามชั่วโมง
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงเนาะ
ถ้าสองร้อยสี่สิบขึ้นก็ประมาณสามชั่วโมง แต่ก็จอดน้ำมาละเพื่อที่จอดเพื่อที่
โอ้ย รถบัสโซสีหอด
เพื่อที่จอดเพื่อที่กาแฟ
เขาก็ไม่เข้าใจกันแต่ว่าก็ก็ดีนะถึงนั้น
เมื่อกี้ใครคะ
ถึงอัน
คุณครูใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ
เอ้า
ไม่ใช่ครูวงนะคนไหนวะคนนั้นคนที่ขี่รถเมื่อกี้เหรอคะ
ก็เมื่อกี้ที่ประจรทักเมื่อกี้ ค่ะ
ไม่ไม่รู้ไม่ใช่คนในวงค่ะ
เอาเห็นว่าเห็นคุยนึกว่ารู้จักเขาก็หันเขาก็เลยมองว่าเขารู้จักที่ตรงนี้
<laughs> เอาเอาเห็นรถแล้วเห็นรถแล้วต้นน้ำเห็นรถแล้วต้นน้ำ
มองสองมองอ้าอย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดด
เห็นรถแล้วเห็นรถแล้วคือจำรถได้เพิ่นจำรถได้โอ้ยโดดซะเนาะโดดซะเนาะ
โดดลงมาเลย
<laughs>
จะบอกว่าหนีบนิ้ว ไม่ได้นิ้ว โดนอะไร หนีบดาบดิ ต้นน้ำเอ้ย ขากันดัง เออ ไปด้วยกันก็อย่านี่กันเด้อครับม้วนหน่อยสิลูกม้วนครับยังไงก็ต้องไปแกะอยู่ดีถ้าไม่แกะก็แกะแล้วโอนเข้าบัญชีไว้เด้อ
สม จะไปรถบัสหรือจะไปรถเก๋งหืมจะไปรถบัสหรือรถเก๋งไม่
ไปไปไปเราไปนั่งรถบัสดูไหมลูก
ตายแล้วรถบัสนะ
ไปอยู่กับป้าจอนไปอยู่กับพี่อันนั้นไง
<laughs> ไปอยู่กับพี่ข้าวหอมข้าวหอมนอนรถบัสเปิดพัดลมให้นอนเฮ็ดที่นอนให้อย่างดี
โอ้ยระวังครับต้นน้ำหัวขี้หมา
มาส่งสมศรีแล้วสมศรีนั่งไหนคะ
สมศรีนั่งข้างหน้า
สมศรีนั่งข้างหน้าเลยอุ้มแม่จ้ะนี
ให้พ่อต้นจัดการสมศรีหน่อยสักคำ
่ ขั้นเขียวเนาะยินเด็กกับขั้นเขียวอย่างนั้น
ฟัดกันทั้งวันนี้ผมสองข้างนี่โดนโดนสมศรีละเลงหมด
เหนื่อยแรงแรงเยอะ
นางกัดไม่ปล่อยเลยนะคะ แล้วเนี่ยรองเท้าพังหมดก็เพราะสมศรีเนาะ